แต่ว่าเตรียมแต่แต่ว่าต้องเตรียมใช่ไหมเตรียม
ผมว่าต้องเตรียมนะทุกทุกทุกตัวละครที่เราได้รับต้องเตรียมอยู่แล้วครับใช่ใช่
เล่านิดนึงเราเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร เล่าหน่อยเล่าหน่อยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรยังไงทำไมทหารเอ้ยทำไมตำรวจมาเจอกับนักร้อง
อ๋อเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร คือตอนนั้นเราเราตกงานแล้วเราเราก็แบบไปแบบเหมือนกินกินเบียร์นี่แหละเราเราด้านไปเห็นเหตุการณ์ที่ลูกนักการเมืองเนี่ยยิงคนตายแล้วเราดันไปเห็นเราก็เลยแบบเขาเขาก็รู้ว่าเราเป็นใครอ่ะเขาก็เลยตามล่าเราจนสุดท้ายเราก็เลยไปแจ้งความแต่สุดท้ายตำรวจก็บอกว่าเฮ้ย ไม่ได้วะคนนี้ลูกนักการเมืองก็คือยากที่จะแบบ จะรอดอ่ะจนสุดท้ายเขาก็เลยให้คนมาดูแลก็คือป้องปืนก็คือเป็นตำรวจคอยมาเป็นแบบบอดี้การ์ดให้เราใช่ครับผม
ความดูแลอีกแล้วเออ
ใช่
อีกแล้ว
ยังไงซิยังไงซิคะคุณตำรวจ
<laughs>
ครับก็ไม่มีอะไรครับก็ตำรวจก็ก็อยู่ในโปรแกรมคุ้มครองของพยานครับผมแต่ว่าแต่ว่าบทโดยรวมคือผมผมยังไม่ทราบ
พอบอกอดไม่ได้จะถามอะไรดีอ่ะ
แค่ pilot ก็แค่ pilot ก็สนุกแล้วนะ
ใช่มันเป็นช่องใหม่ๆด้วยครับเป็นช่อง comedy ใช่ครับผม
ใช่ก็เป็น comedy ครับ
งานถนัดไหม
ก็ เป็นอะไรที่สนุกครับได้ทำงานร่วมกับพี่โจด้วยก็ ก็ happy ดีครับ happy ดีใช่ครับ
เราต้องแบบเอ่อตอนนี้เราต้องเตรียมเราต้องมีร้องเพลงในเรื่องไหม
มีพี่ยังไงยังไง
เยอะไหม
ยังไม่ทราบเลยว่าจะได้ร้องกี่ยี่สิบเพลงหรือสามสิบเพลงแต่ว่ารอดูว่าเขาแบบ
อันนั้นเยอะ <laughs> อันเยอะมาก
ตัดสินใจยังไงใช่ครับ
อ่าตอนนี้เราแบบเหมือนเตรียมอะไรยังไงที่จะรับบทนี้บ้าง
ใช่ ตอนนี้ยังเลยครับเพราะว่าตอนนี้รอใช่ครับคอนเสิร์ตก่อนช่วงนี้คอนเสิร์ต
ตอนนี้ต้องเตรียมคอนเสิร์ตก่อนครับ ครับ
เออ
<laughs> ช่วงนี้เตรียมคอนเสิร์ตครับผม
หรือว่าเราจะได้ยินคอนเสิร์ตนี้ร้องเพลงลูกทุ่งเลย
เออใช่
โอ้ยไม่แน่ใจครับ
จริงๆแล้วเป็นการปูทางสำหรับเรื่องใหม่
อ่าแล้วครับได้ครับได้ครับได้ <laughs> รับเรื่องรับเรื่อง
พี่เคยร้องเพลงลูกทุ่งไหมคะ
ของผมอ๋อผมไม่เคยผมไม่เคยเลยแต่ว่าจริงๆเพลงลูกทุ่งเนี่ยยากแอบยากสำหรับผมเพราะว่ามันมีลูกคอที่ค่อนข้างโอ้มันมัน
เขาร้องไหม
หืม
เขาร้องไหมร้องเพลงลูกทุ่งไหม
โอ้ร้องเพลงไม่เป็น
ร้องลูกทุ่งไหม
ลองเป็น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  ลองเป็น
ลูกทุ่งไหม
อะไรนะครับไม่ไม่เคยร้องครับไม่
ร้องเพลงลูกทุ่งไหม
ฟังไหมเคย
เคยร้อง
ลองไหมลองไหม
ฟังไหม
ไม่ไม่แน่ใจครับ ผมไปฝึกผมผมไปฝึกจับปืนก่อนดีกว่าครับ
อ่าเราฝึกจับปืนเหรอ
อืม ใช่ก็เหมือนเป็นหมอก็ต้องฉีดฝึกฉีดเข็มฉีดยาไงเป็นตำรวจก็ต้องฝึกจับปืนถูกไหม
อ่าฮะเราแสดงว่าเราเตรียมแล้ว
เออใช่ ยังยังไม่เตรียมครับยังไม่ได้เตรียมยังไม่ได้เตรียมอะไรเลยครับ
ยังไม่เตรียมแต่ว่าแต่ว่าพอบอกจะจับต้องเปลี่ยนมาเป็นจับปืนนี่คือยังไงบ้างคะ
ก็ ก็ต้องไปศึกษาแหละครับว่าตำรวจไทยเขาเป็นยังไงมี เอ่อกายภาพแบบไหนการลักษณะการพูดคุยอุปกรณ์ที่เขาใช้อะไรอย่างเงี้ยครับแล้ว
อืม
เหมือนมีความ
นะกุญแจมืออะไรอย่างเงี้ยการอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้หมายถึงว่าก็ทำให้คนเชื่อ ในในเรื่องได้ว่าเราเป็นตำรวจจริงๆไงเพราะว่าถ้าเราไปจับปืนแบบ แบบเหมือนคนปกติจับมันก็
อ่ะดูไม่เออ
ใช่
ต้องเป็นตำรวจ
ยากของมันหมายถึงว่าแล้วแต่ว่าแต่ละคนจะลง
ใช่ใช่ครับ
detail ไปกับมันแค่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
แต่เรื่องนี้รู้สึก
อืม
มากกว่า
ไกลตัวมากๆไหม
สำหรับผมก็ถ้าอาชีพคือไกลตัวเพราะว่าเราไม่เคยคลุกคลีกับตำรวจแล้วก็ไม่เคยมีเพื่อนเป็นตำรวจด้วย
อ่า
ใช่แล้วครับก็ก็น่าก็น่าสนุกที่จะที่จะลองดู
แต่ว่าก่อนอื่นก็คือซ้อมจับปืนก่อน
ใช่จะต้องไปซ้อมซ้อมซ้อมถือปืนซ้อมจับ
ต้องมีท่าเธออะไรพวกนี้ด้วยใช่ไหม
กุญแจมือ อะไรว่าผมไม่รู้เลยครับต้องเริ่มจากศูนย์เลยครับ
อ่าฮะ
อืม
แต่ข่าวนี้ก็ไม่ได้เบาเหมือนกันนี่ยังซ้อมลูกคอยังไงดี
โหยังไม่
เราเคยมีความรู้เรื่องเพลงแบบลูกทุ่งบ้างไหมก่อน
เอาจริงๆไม่มีเลยพี่ไม่มีเลยแต่ว่าคือเราอยู่กับที่บ้านพี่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 ๆเขาก็เปิดเขาก็เปิดเพลง
เคยฟังเคยฟังไหม
เคยเคยเพราะว่าแบบได้ยินแบบพี่ๆชอบเปิดเพลงให้ฟังเราก็จะฟังเขาคือพี่ๆร้องกันเก่งมากคือเราก็แบบไปดูเขาแต่ว่าเราเรายังร้องไม่ได้ขนาดนั้นใช่ครับ
เราอาจจะรอลุ้นว่าคอนเสิร์ตจะได้อาจจะชิมลาง
ไม่แน่ใจครับผม
เขาเขาไม่บอกแบบว่าไทม์ไลน์นะคะว่าแบบเออเดี๋ยวจะเวิร์กช็อปตอนไหนจะเตรียม
<laughs> ยังเลยครับตอนนี้
ไม่ทราบครับ
ตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้หมกมุ่นอยู่กับเอ่อคอนเสิร์ตนี่แหละครับใช่ก็เลยแบบ
ไม่ทราบ
งานใหญ่ก่อน
ใช่ใช่ครับใช่ ครับผม
อ่ะงั้นแสดงว่ารอลุ้นว่าจะยังไงบ้างคอนเสิร์ตก่อนดีกว่าคอนเสิร์ตแอบแอบแวะคอนเสิร์ตนิดนึงเป็นยังไงบ้างคะความพร้อม
ได้ ได้ครับได้ ก็ผมว่าก็ เต็มที่นะเต็มที่นะก็เตรียมตัวไปได้ค่อนข้างเยอะมากๆแล้วครับผมใช่
มีอะไรจะพอจะ spoil
ไม่มีครับ
ไม่มี spoil ไม่ได้สิไม่งั้นวันวันที่ยี่สิบเก้าสามสิบก็ไม่สนุกสิ
ไม่มีครับ
อันนั้นเดี๋ยวเขาไปถามวัน
เออวันนั้นก็ได้
<laughs> ได้
นี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าแบบว่าแอบเชิญชวนหน่อยนะเชิญชวนหน่อยเชิญชวน
ครับผม ครับผมใครใครที่ยังเอ่อว่างนะครับหรือว่าอยู่ที่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็สามารถซื้อแบบ live streaming ได้นะครับก็สามารถซื้อได้ที่ ที ที เอ็ม Live ครับผม
ใช่แล้วครับคนมีคนที่มีบัตรนะครับก็เดี๋ยวเจอกันที่วันที่ยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
สามสิบนะครับที่ที่นี่เลยครับยูเนียนมอลล์
ครับผม ครับ
มีอะไรอีกไหม
ได้ครับ
ฝากให้แฟนๆรอติดตามซีรีส์ปีหน้าดีกว่า
ครับผมก็ขอฝากซีรีส์เรื่องนี้นะครับโปรดอยู่ในความคุ้มครองของป้องปืน I will always save you นะครับก็จะเป็นซีรีส์เอ่อ รสชาติใหม่ๆของพวกเราสองคนยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับ
ฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ